กินได้
เนี่ย
อืม
เอา
มาหวานหวาน
อาบให้เมื่อวานก็ไปหาหมอ
ตอนแรกกูก็เปิดใจแล้วล่ะ
เมื่ออาบเจ็ดวัน
กูก็กัดไอ้เคิงหน่วยบัตรบัตรเคิงหน่วยเสี้ยวของหน่วย
แล้วมันก็บ่เห็นแก้ไปเหี่ยนมันมุนมืด
ไม่ถ้าเอาไส้มันออกกินได้อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนเดิม
เขาบอกว่าบางคนมันลงลงถึงคอแบบกินไม่ได้อันนี้แต่ลินกับพวกเขาแล้ว
คุณฟ้งก็คือเก่าเพื่อเลยค่ะ ไม่ได้มาแต่ฟ้งก็คือเก่าทางในนี่ไหลออกพร้อม อันน้ำแข็งบ่คือน้ำโค้กครับบ่มีแล้วตอนนั้น
ก็อ่อน ก็อ่อนผู้คนกินได้
ว่า
แล้วมีน้ำส้มไหมอ่ะ
ก็อ่อนผู้คนกินได้
มันเป็นเจียวเหลวเขื่อนอะไรนะ
ไอ้เจ้าเลย
มันไม่ได้มันไม่ได้จริงๆเลย
ผงชูรสนะ ฮะ
ว่า
เปลี่ยนละ
เคยกินแล้วยายจะไม่ต้องมาตรวจค่อย
ไว้ไม่ได้ตัว โอ้ย
โอ๊ยเปิดมาแล้วกูนั้น
กูกับเพื่อนตัวเดียวเลย
ครับผมแห้ง
ขนาดมันเคยเพื่อนในตำหูเอง
เดิน เดิน น้ำเอาร่วม
แครอทนะเพิ่งมาเปิดใจกิน แต่วางสองสามปีเนี่ย
เออแครอทกินอยู่
แน่นอน เรา